สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีธนูค่ะ ชาวธนูก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคมค่ะ ตอนนี้นะคะอ้นสับไพ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินการงานของชาวราศีธนูกัน ซึ่งไพ่ใบแรกนะคะออกมาก็คือ 2 ดาบค่ะ ต่อมาเป็นราชาถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย 2 เหรียญค่ะ 7 ถ้วยค่ะ เด็กถือดาบนะ แล้วก็จบลงด้วย 6 ไม้เท้านะคะก็วันนี้เริ่มต้นจากที่เรื่องราวของ2ดาบก่อนนะคะ2ดาบตัวนี้นะคะหมายถึง sixth sense ลางสังหรณ์ก็ได้นะ เพราะว่ามัน มีดาบ2อันการฝึกฝนนะฝึกฝีมือ เวลาฝึกเนี่ยมันก็มีเรื่องยากนะยากแต่เราเต็มใจที่จะทำเราสนุกที่จะทำเรายังพอทำได้อยู่ไม่ได้ยากจนเกินไป มันเป็นไพ่จอมยุทธ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีใครมา ผูกตาให้เขาหรอก จริงๆแล้วก็เหมือนกับเขากำลังฝึกอะไรบางอย่างอยู่นะมันไม่ใช่กรงล้อมดาบที่แบบโดนจับมัดอะไรแบบแปดดาบอะไรแบบนั้นนะคะมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเขาเต็มใจที่จะฝึกเองดังนั้นไพ่ใบนี้ก็จึงหมายถึงการ ฝึก วิทยายุทธไอ้วิทยายุทธที่ว่านี่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับทักษะหลายๆด้านเช่น การสื่อสารก็ได้นะเพราะว่าเขาบอกว่าสองดาบมันก็เหมือนเรดาร์นะคะการสื่อสารการPR ประชาสัมพันธ์งานพวกนี้ได้นะเกี่ยวกับสองดาบแต่ว่ายังต้องสื่อสารไปเพื่อที่จะหาลูกค้าการยิงแอดอะไรแบบเนี้ยนะคะการหาลูกค้าใหม่ๆกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเพื่อที่จะเพิ่มกำไรเพิ่มเงินทองขึ้นมานะคะ สองเหรียญนี่ก็หมายถึงว่า รับซ้ายจ่ายขวาเลยหมุนเงินเลยบริหารเงินนะคะบริหารเงินแล้วก็บริหารเวลาด้วย จับสิ่งนี้แล้วก็ไปจับสิ่งนั้นพอสิ่งนี้เสร็จวางลงแล้วก็ต้องมีเรื่องใหม่มาให้จัดการอีกความไม่นิ่งความแปรปรวนนะคะสถานการณ์ที่ไม่นิ่งแบบนี้มันทำให้คุณต้องยิ่งนิ่ง ใจอ่ะหมายถึงใจคุณจะต้องยิ่งนิ่งไอเนี่ยมันจะเป็นภาพของจิตใจของคุณไม่ว่าสถานภาพจะ สถานการณ์แวดล้อมเนี่ยจะแปรปรวนขนาดไหนแต่ใจคุณนิ่งเอาไว้นะคะเพื่อที่จะเข้าไปรับมือนะกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูเหมือนเจ้านายจะสั่งมาเจ้านายบัญชาการมานะแต่ พอเอาเข้าจริงอะ มันทำไม่ได้จริงมันมีหลายอย่างที่ทำไม่ได้จริงนะคะซึ่ง จะไปขัดก็ใช่ที่นะจะขัดก็กระไรอยู่นะคะ ภาพไพ่ใบนี้นะ7ถ้วยมันเป็นวิมานในอากาศเอาถ้วยตั้ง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 ไว้อยู่มีตั้งหลายโครงการที่อยาก จะหยิบจับทำแต่มันทำไม่ได้มีคุณคนเดียวอะนะมันทำให้เป็นจริงไปไม่ได้นะในที่สุดค่อยๆทำทีละชิ้นทีละอย่างนะคะ จริงๆคุณทำได้หลายอย่างแต่มันไม่หมดอะมันไม่หมดมันเก็บรายละเอียดไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไอสิ่งที่จะกำลังเริ่มต้นใหม่ๆมันฟุ้งๆเป็นมโนเป็นไอเดียของเจ้านายเนี่ยบางอย่างทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำได้หลายอย่างแล้วล่ะเพราะได้หลายไม้เท้าแล้วประสบความสำเร็จมาแล้วแล้วกำลังจะประสบความสำเร็จต่อไปนะคะนี่คือชะตาชีวิตในเรื่องการงานนะเป็นภาพรวมนะคะ สิ่งที่อ้นอยากแนะนำก็คือ การเพิ่มลูกค้าใหม่จากการประชาสัมพันธ์ค่ะถึงแม้ว่ามันจะยากนะคุณจะต้องไปดูว่าเรื่องของ PR การประชาสัมพันธ์นะคุณมีจุดบกพร่องอะไรเพราะว่า ถ้าอย่างวันนี้อ้นก็คิดว่าการประชาสัมพันธ์ช่องทางที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยมันก็คือเรื่องของโซเชียลออนไลน์เนาะคุณจะได้ลูกค้าใหม่มาแล้วก็บางทีเนี่ย เพื่อมาทดแทนกับลูกค้าเก่าๆบางคนที่เขาสั่งยอดนะเขาทำให้เป้า การผลิตสินค้าหรือการสั่งสินค้าของคุณมันไม่ cover มันไม่ดีเหมือนเดิมอะแล้วเขาก็มาแบบมาทดแทนมาเพิ่มให้นะคะ บริวาร อีกเรื่องหนึ่งคือบริวารจะเป็นตัวสร้างปัญหา โดยที่เขาเองเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้น กฎระเบียบความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานยิ่งใครที่เป็นผู้ประกอบการนะคะถ้าหากได้บริวารใหม่มานะทำความเข้าใจให้เรียบร้อยมีคนฝึกมีคนเทรนเขาสักนิดนึงนะคะให้รู้เกี่ยวกับข้อห้ามและกฎระเบียบต่างๆไม่อย่างนั้นเขาจะสร้างปัญหาให้นะคะอันนี้อ้นขอบอกเลยว่าเป็นปัญหาที่เขาไม่ตั้งใจมันไม่ใช่เรื่องของการยักยอกทุจริตอะไรนะมันเป็นเรื่องที่เขาแบบ เขาไม่รู้ซะมากกว่าเขาใหม่กับงานนั้นมากเกินไปแล้วก็ทำงานผิดพลาดแล้วสร้างปัญหา ทีนี้พอเวลามาดูถึงเรื่องของการเงินมันมี2เหรียญนะที่มันเป็นรูปของคนเล่นแจ็คกลิ้งเนี่ยโยนไปโยนมาอยู่เนี่ยอ้นเลยจะบอกว่าไอ้2เหรียญเนี้ยนะคะคุณจะบริหาร การเงินน่ะนะคะไปได้อย่าง รอดพ้นไปได้อย่างหวุดหวิดด้วยประสบการณ์เก่าๆของคุณเองอะนะประสบการณ์เก่าๆของคุณที่มันเคยมีมาเนี่ยพอเวลาที่เดินไปแล้วมันตันมันติดมันเดินต่อไม่ได้ให้ย้อนเอาประสบการณ์เก่าๆมาแล้วว่าวันนั้นพลาดตรงไหนหรือวันนั้นทำสำเร็จเนี่ยเพราะรับมือกับตรงไหนอย่างไร มันจะสำเร็จอีกครั้งหนึ่งมันจะทำได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันจะฝ่าฟันปัญหาไปได้อีกครั้งหนึ่งปัญหาในวันนี้อ้นว่าเป็นปัญหาที่ต้องใช้ใจที่นิ่งพอสมควรอย่าใช้อารมณ์นะคะเห็นว่ามีความฟุ้งซ่านอยู่ในความคิดความหวังความฝันอะไรของคุณอยู่เยอะแล้วก็ยัง ส่วนใหญ่จะเป็นความฝันของเจ้านายด้วยของเจ้านายของผู้บริหารของผู้ที่ถือเงินทุนเงินก้อนอะไรให้คุณน่ะนะคะก็ ของผู้ใหญ่นั่นแหละคุณแบกรับเอาเป้าหมาย นะคะเอาความคาดหวังเอาไว้ซึ่งทำได้สำเร็จไหมอ้นจะบอกว่าบางส่วน นะคะบางส่วนมันเป็นไปไม่ได้จริงๆแล้วก็บางส่วนอาจจะติดขัดด้วยเรื่องของบริวารเรื่องของการเงินเมื่อกี้นี้ที่กำลังจะพูดก็คือ ระงับของที่จะต้องลงทุนสูงๆเอาไว้ก่อนนะของที่ลงทุนสูงแล้วประโยชน์มันยังต่ำหรือของที่ลงทุนสูงแล้วคุณไม่รู้ว่าจะเอามาใช้อะไรโดยเฉพาะเรื่องของแบบความไฮเทคเทคโนโลยีล้ำสมัยอะไรอย่างเงี้ยในวันนี้ยังไม่จำเป็นเพราะว่ายังใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ยังไม่คุ้มเลยนะคะใช้ไอ้ที่มีอยู่ก่อนเพราะว่าเงินทุนก็ไม่ได้หนาอะไรมากเพราะฉะนั้นใช้ที่มีที่เป็นเนี่ยให้มันคุ้มค่านะมันไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อนนักนะเพียงแต่คุณใช้มันให้ถูกให้คุ้มค่า มีความรู้กับมันมากๆมีความรู้กับเครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีการเนี่ยที่จะนำไปใช้เพื่อการงานให้มากๆอ้นจะสมมุติอย่างนี้เลยอย่างเช่นว่าเมื่อกี้นี้อ้น ทักไปในเรื่องของการ PR การโฆษณาจากสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยให้ทดลองยิง ad แต่น้อยๆก่อนแล้วดูกลไกการทำงานของมันแล้วก็ควรจะมีความรู้เองบ้างนะคะว่าการเสิร์ฟค่าเข้าถึงอะไร ของสื่อต่างๆในโซเชียลเนี่ยเราต้องทำยังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้นว่า Content is the king เนาะก็ยังใช้ได้อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ ไปศึกษาเอาแล้วกันอันนี้ไม่ลงรายละเอียดลึกนะเดี๋ยวจะกลายเป็นเทรนเรื่องอื่นไปนะคะก็ มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายกับบริวารก็ส่วนหนึ่งด้วยการจ้างบริวารมาใหม่ๆบริวารที่ยังไม่เก่งยังไม่แข็งแรงดีพอนะคะ ยังไงก็ตามก็ฝ่าฟันได้นะมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาจุกจิกมากกว่านะในสัปดาห์นี้นะคะเหมือนกับคุณวุ่นๆน่ะไม่ได้อยู่ติดที่ไม่ได้นั่งติดที่นะเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถึงให้บอกว่ารับมือกับปัญหาให้ใจนิ่งๆไว้นะคะ มาในเรื่องของความรักกันบ้าง อัศวินดาบขึ้นมาใบแรกแล้วก็เด็กถือดาบอีกแล้วนะคะ ดาบเยอะกันนักเนอะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ว้าวได้10เหรียญเลย4ดาบค่ะ The World นะคะ ดูเหมือนว่าในรอบสัปดาห์นี้นะชาวธนูเนี่ยจะ ได้เข้าไป เกี่ยวกับไปทำพิธีกรรมสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของทางศาสนาแล้วกำลังอินน่ะกำลังอินกับเรื่องของทางจิตวิญญาณนะ เรื่องการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอ้นจะบอกว่าถ้าใครทำอนุโมทนาเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณทำอ่ะสิ่งที่คุณตั้งใจทำมาดีเนี่ยมันจะทำให้คุณ มีความสุขนะคะมีความสุขมีความอบอุ่นมั่งคั่งข้างในครอบครัวนะแล้วก็หลายคนก็อาจจะได้รับเงินประกันเงินก้อนเงินจากกรมธรรม์นะคะเงินจากสหกรณ์อะไรบางอย่างเอามา เสริมความมั่งคั่งในบ้านกินอยู่ใช้อุดมสมบูรณ์รวมถึงใครที่เล็งเอาไว้ว่าอยากจะได้บ้านใหม่ใครที่คู่สามีภรรยาคู่ไหนนะอยากจะสร้างเรือนหอนะคะอยากที่จะขยายครอบครัวขยายบ้านใหม่จะได้จะสำเร็จสมใจนะคะด้วยบุญกุศลหนุนนำด้วยสิ่งที่คุณภาวนาเอาไว้คุณอธิษฐานเอาไว้มันจะสำเร็จสูงนะคะมีเกณฑ์สำเร็จสูงเลยทีเดียวนะคะ สัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์ที่ครอบครัวอบอุ่นนะแล้วก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือได้ไป กินอาหารทานข้าวร่วมกันนะ ในร้านอาหารที่แบบบรรยากาศผ่อนคลายสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเงินทองให้จับจ่ายด้วยมีเงินทองให้จับจ่ายใช้สอยในบ้านนะคะเพื่อเติมเต็มความสุขความอุดมสมบูรณ์ในบ้านหลายบ้านก็อาจจะเป็นเรื่องของการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะแล้วก็10เหรียญกับ4ดาบหมายถึงว่าการเจ็บป่วยใดๆเล็กๆน้อยๆก็มีประกันนะคะก็ทำประกันมีประกันรองรับเอาไว้ซึ่งได้ใช้เงินประกัน <laughs> บอกว่าเจ็บป่วยไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่อ้นก็ว่าไม่ถึงขนาดย่ำแย่ถึงแบบ ไม่ได้ขนาดย่ำแย่ถึงคาดวิกฤตอะไรนะคะมันเหมือนกับว่าเจ็บป่วยเพื่อที่จะไปใช้เงินประกันนะแอดมิดสักหน่อยนะจะได้ใช้ประกันให้คุ้มอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะเรื่องความรักนี่พอคนโสดนะ ก็ The World ขึ้นนะคะก็คือคนโสดอยู่ตัวคนเดียวลำพังได้อย่างดี ไม่ต้องมีใครก็ได้นะหันเข้าหาเรื่องบุญกุศลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไปนะคะมีเงินมีทองเอาให้พ่อแม่ญาติพี่น้องใช้ให้ครอบครัวใช้หรือมีเงินกงสีเอามาใช้ด้วยเอาไว้ใช้เลี้ยงตัวเองมีเงินเก็บเงินมรดกนะเอาไว้ใช้เลี้ยงตัวเองได้ยามแก่ยามเฒ่าคนโสดวันนี้ก็เลยเป็น เป็นช่วงชะตาชีวิตที่ว่าอยู่คนเดียวฉันก็สบายใจดีอยู่คนเดียวก็มีเงินใช้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แสวงหาความรักมากมายนักส่วนคนมีคู่แล้วก็เมื่อกี้นี้เลยเป็นเรื่องราวอย่างที่อ้นบอกเลยว่าได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะ เปย์ไปจ่ายไปเพื่อครอบครัวนะแล้วก็ กินอิ่มหนำสำราญใจดีนะคะกินอยู่ใช้ได้อิ่มหนำสำราญใจหมดแล้วนะคะใครชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วย กดไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงนะคะแล้วก็อ้นมีเพจที่ชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะก็ฝากติดตามที่เพจของอ้นอันนั้นนะคะฝากติดตามข่าวสารกัน ส่วน ID Line ค่ะมี ID ที่ชื่อว่า Emmy Beauty EMMYBEAUTY นะคะใครอยากดูดวง1ชั่วโมงเต็มๆกับอ้นนะคะก็แอดไลน์มานะคะ มีค่าครูเล็กน้อยสอบถามได้ที่นั่นเช่นเดียวกันคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ